สวัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีผมจะมาแกะปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์ให้ดูกันนะครับ วันนี้จะเป็นการแกะของมอเตอร์นะครับผม นี่ครับ อันนี้ส่วนของมอเตอร์นะครับ คราวที่แล้วผมเคยแกะใบพัดให้ดูแล้วนะครับผม วันนี้ได้โอกาสก็มาแกะในส่วนของมอเตอร์ให้ดูกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูก็ขอฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อันดับแรกเราก็ทำการ แกะตัวครอบสายไฟก่อนนะครับผม ใช้ไขควงแกะนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็แกะ ตะแกรง นะครับ นี่ครับ อันนี้คือตะแกรงกรองเศษหินเศษดินเศษทรายนะครับ ที่ใหญ่ๆมาให้เข้าไปในใบพัดได้นะครับผม ต่อมาก็ ใช้ประแจขัน น็อตที่ยึดระหว่างใบส่วนของใบพัดกับมอเตอร์นะครับ จากนั้นเราก็ดึงใบพัดออกมานะครับผม ส่วนของใบพัดนะครับ อันนี้จะให้ดูว่า สภาพการใช้งานมาแล้วห้าเดือนเป็นแบบนี้นะครับผม ฟันเฟืองยังดีเลยนะครับผม อันนี้คือสภาพของ เฟืองของในส่วนของมอเตอร์นะครับ ยังดีเลยนะครับผม ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ประมาณห้าเดือนนะครับ ต่อมา เราก็ใช้ไขควงหมุน สกรูออกมาก่อนนะครับผม ครับเราก็ใช้ไขควงปากแบนแบบนี้นะครับมาแกะตาไก่ออกนะครับ นี่ครับอันนี้คือตาไก่นะครับ เป็นตัวล็อกให้มันอยู่ได้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมมาหมุนตัวหนอนนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวนี้นะครับผมมามันจะเป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะครับ มันจะพอดีกันกับ หัวนี้ครับผม ก็ทำมาพอดีนะครับ แบบนี้แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อมาก็หมุน ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ตัวยึดยึดสายไฟนะครับ มันจะเป็นตัว แหวนยึดสายไฟนะครับ แล้วก็ ประเก็นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอานี้ออกก่อน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็หมุน ตัวนี้นะครับผมให้มัน ให้น็อต สองตัวนี้ดึง ฝาครอบตัวนี้ขึ้นมานะครับผมตรงนี้ มาลองกันเลย หมุนนี้นะครับหมุน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ต้องให้อากาศเข้าบ้างนะครับหมุนอันนี้ออกก่อน นี่ครับออกง่ายมากเลยนะครับ ถ้ามีเครื่องมือครบแบบนี้ นี่ครับจะมีน้ำมัน อันนี้เป็นส่วนของฝาครอบ นะครับทำจากทองเหลืองนะครับผม มีมันจะมี แบริ่งนะครับ มีข้างใน นะครับ พอเราถอด ฝาครอบด้านล่างของมอเตอร์แบบนี้นะครับออกแล้วนะครับ มันจะได้ลักษณะแบบนี้ มันจะมีลูกยางกันน้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้ามอเตอร์ด้านล่างนะครับผมตัวนี้ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดออกแบบนี้ครับอย่าให้ขาดนะครับ ออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ น้ำมันจะ คราบน้ำมันนะครับผมที่เห็นเห็น นี่ครับ ต่อมาก็ถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับคือเราต้องเอาโรเตอร์ออกนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็น แม่เหล็กถาวรนะครับโรเตอร์มันทำให้ มีการดูดด้วย ทำให้ ออกยากนะครับ อาจจะต้องใช้ วิธีแล้วแต่ท่านผู้ชมจะถนัดนะครับผม ผมจะใช้ ตัว อัดไฮดรอลิกแบบนี้นะครับในการที่จะถอดมอเตอร์ออกเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กถาวรมันจะออกยากนะครับใช้ค้อน จริงๆบางคนเขาใช้ค้อน ไขควงทุบตรงนี้ออกก็ได้นะครับ ทุบให้มันออกไปด้านล่างแต่ว่า มันจะออกยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ ขดลวดธรรมดาครับมันเป็นแม่เหล็กด้วยแม่เหล็กถาวรมีแม่เหล็กถาวรกำลังสูงนะครับตรงนี้ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ใช้ ตัวแบบนี้นะครับผม ตูด ตรง มันจะมีรอยบากนิดนึงนะครับตรงเอ่อ แบริ่งนะครับ ตรงชุดลูกปืนนะครับ นี่ครับแล้วก็แบบนี้นะครับผม นะครับ ดูดูดแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นแม่เหล็กถาวรมันจะ ออกยากนะครับอาจจะต้องใช้ ตัวอัดไฮดรอลิกแบบนี้นะครับในการที่จะ ดันตรงนี้ออกมานะครับผม มันถึงจะออกนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่แม่เหล็กถาวรแบบนี้ใช้ค้อน เคาะตรงนี้มันก็ออกนะครับแต่อันนี้มันมีการดูดด้วยนะครับมันก็เลย ต้องใช้แรงนิดนึงครับผม ตัวโรเตอร์ตัวนี้มีแม่เหล็กถาวรอยู่หกชิ้นนะครับนี่ครับหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกนะครับ มีหกชิ้นนะครับ นี่ลักษณะอันนี้เป็น ลูกปืนนะครับชุดลูกปืน แล้วก็จะมีตัวครอบ กัน ครอบแม่เหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แม่เหล็กแต่ละชิ้นมันจะมี ขั้วเหนือขั้วใต้สลับกันนะครับ อันนี้ถ้าอันนี้เป็นเหนือ อันนี้ต้องเป็นใต้ เหนือใต้ เหนือใต้สลับกันไปนะครับ ผม อันนี้ นี่ครับ โอเค อันนี้โรเตอร์เราก็เห็นแล้วนะครับ ทีนี้มาดู ฝั่งสเตเตอร์ ฝั่งสเตเตอร์จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฝั่งสเตเตอร์นะครับ จะมีขดลวดอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าขดนะครับ ถ้ามอเตอร์มันไหม้หรือ ขดลวดเสียหายแล้วก็พันใหม่ แต่ว่าเราต้อง ถอดออกมาเลยนะครับ ถอดไม่ยากครับ ก็ใช้ ใช้ตัว อัดไฮดรอลิกตัวนี้แหละครับ ถอดออกมาเหมือนกัน ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ